ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอันนี้อยู่กับ น้อง
ศิวกรเกียรติใจครับ
อะไรนะ
ศิวกรครับ
ศิวกรได้ข่าวว่าฟอร์มสดมากนะครับตอนนี้ล่าสุดชนะใครนะ
ชนะเพชรอูทองเอาขวัญเมืองครับ
เพชรอู่ทองเอาคนเมืองที่ในช่อง 7บ่
ช่อง 3ครับ
ช่อง 3ไอที่ว่าได้แชมป์
ใช่ครับ
อ้อมน้อย145 ปอนด์นี่บ่
แชมป์ประเทศไทยใช่
17อ๋อแชมป์ประเทศไทยเลย
ครับผม
โอ้ตอนนี้ศิวกรเป็นแชมป์กี่เส้นแล้วครับเนี่ย
สองเส้นครับ ก็มี
ที่ตั้งแต่ชกมวยมา
ใช่ครับมีดีมากเลยก็ได้ช่อง 7 126 ปอนด์ช่อง 7 สี
126 ปอนด์ช่อง 7 สีชนะใครจำได้ไหม
ชนะเพชรดำเพชรเจ็ดเพชรครับ
เพชรดำเพชรเจ็ดเพชรนี่ก็ฟอร์มสดมากนะชนะกี่ไฟแล้วเพชรไอ้ศิวกร
ชนะ4เสมอ1ครับ
ตอนนี้นะ
ครับผม
ตั้งแต่ชนะมามีชนะใครบ้างนะ
ชนะ ไอ้นักรบ
นักรบ
ชนะธนนชัย
ธนนชัย
ก่อนหน้านี้ก็ ตะเภาแก้ว
ตะเภาแก้ว
แล้วก็เพชรอู่ทองนี่ครับประมาณ
อ๋อประมาณนี้เนาะโอ้ฟอร์มสดมากนะครับไม่ติดชื่อยอดมวยเขาเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม ครับ ไม่ติดเลยไม่ติดเลย
เอา ยอดอวยก่อนนะยอดอวย
ค่อยปีหน้า
<laughs> นี่เป็นคนจังหวัดไหนนะ
คนจังหวัดสตูลครับ
ค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่ไม่รู้ศิวกรจำได้ไหม
90,000ครับ 90,000
90,000ชกกับใครจำได้ไหม
ต่อยฉลามพลันชัยครับ
ฉลามพลังแพ้หรือชนะ
ก็กลางยก5ไปต่อ51พลิกเพครับ
อ๋อพี่เพชรที่ว่าช่อง 7ใช่ไหม
ไม่ลุมพิ
ลุมพินีอ๋อลุมพินีที่ว่าเราไปต่อเยอะๆชิงแชมป์ลุมพินีแล้วก็พลิกแพ้เขา
นี ชิง ใช่ชิงแชมป์ลุมพินีด้วยนะ ครับ พลิกเพ51เลย
โอ้
เสียดายเลยไหม
ไปกับฉลามนะได้ 90,000 ค่าตัว
ใช่ครับฉลาม ครับเสียแขกให้ 90,000ศึกพีเควันนั้นครับ
สูงสุดเลย ศึกพีเคศึกให้ 90,000ตอนนี้เป็นคนจังหวัดไหนนะ
ครับผม คนจังหวัดสตูลครับ
สตูลมีครอบครัวยังครับ
มีแล้วครับผม
มีครอบครัวแล้วมีภรรยาหนึ่งบ่
หนึ่งคนครับ
หนึ่งคนทำไมมึงต้องลิ้นกัดกัดวะ
หนึ่งคนเดียวคนเดียวคนเดียว
มีคนเดียวนะมีลูกยัง
มีแล้วคนเดียว
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงลูกผู้หญิงอย่าไปทำอะไรเยอะนะบางทีมันจะเข้ากับตัวไม่ตัวเราก็ตัวลูกตัวเต้าอี่ย่าไปทำ
พ คือเปล่า
หลังลามอะไรนะพี่หวัง หลังลาม
พี่หวังคือเปล่า
พี่ถามหน่อยทำไมชอบไปรามมีญาติอยู่นั่นบ่เสาร์อาทิตย์นี่หายไปราม
อะไรพี่ ไม่ใช่หรอก
อ่ะ
พี่ผมอยู่นั่นพี่ผม
อ๋อมีพี่ชาย
พอดีผมเรียนอยู่ที่
ยังเรียนไม่จบเลยเนี่ยเห็นใส่ชุดนักศึกษาไปตลอดเลย เฮ้ยไอพี่ถามยิงไม่เห็นใส่ไปตลอดเลยเรียนจบยัง
ยังไม่จบโม
ไม่จบนะ
ครับผม
โอ้โห 5-6 ปีแล้ว <laughs> ไม่จบเลย นี่อายุเท่าไหร่ศิวกรเนี่ย
22ครับ
อายุเพิ่ง
ครับ
22ว่าทำไมหน้าเราแก่อย่างวะเนี่ยกินเห็ดหรือเปล่ากินเห็ดเยอะตอนเด็ก
โอ้โหพี่ เล่นเจ็บจัง
<laughs> นี่นะเป็นคนสตูลค่าตัวสูงสุด 90,000 บาทเคยเป็นแชมป์มาตรฐานนี่2 เส้นนะ
ครับผม
ครับตอนนี้ยังมีรายการยังมีคิวยัง
น่าจะเดือนหน้าครับลูกพี่บอกช่อง 7ครับ
น่าจะเป็นเดือนหน้าเห็นลูกพี่บอกช่อง 7 โอ้แต่เราช่อง
ครับผม
7ยังไม่ค่อยแพ้ใครนะ
ใช่ครับ
ฟอร์มสดมากนะเหมือนจะหมดแต่ไม่หมดแต่เป็นเราเป็นมวยฝีมือใช่ป่ะเขาก็ไม่กลัวเนาะ
ครับ ต่อยได้หมดต่อยได้หมด
นี่รูปร่างครับผมโอ้ศิวกรนี่ครับผมเกียรติเจริญชัยเกียรติเจริญชัยนี่แต่ก่อนซ้อมอยู่ไหนนะ
ซ้อมเราสตูลกันนะ
สตูลอ๋อแต่ก่อนค่ายมวยอยู่สตูลใช่ป่ะ
ใช่อยู่ใกล้ๆบ้านครับ
อยู่ใกล้บ้านเอาแล้วแฟนเป็นคนที่ไหนอ่ะ
คน
ที่รามคำแหง
โอ้ยสตูลเหมือนกันใกล้ๆบ้าน
คนใกล้ๆบ้าน
ครับผม
มีพี่น้องกี่คนนี่ศิวกร
มีน้องอีกคนครับพี่น้องสองคน
ชกมวยไหม
ไม่ต่อยครับ
อ๋อไม่ต่อยนี่ก็เป็นคนพี่เราเป็นคนพี่เป็นคนสตูลนะครับนี่ก็น้ำหนักปล่อยเรากิโลวะเนี่ย
ครับผม น้ำหนักไปก็ประมาณ70 71นู่น
70 71เป็นคนที่ทำน้ำหนักเก่งเนาะ
ครับผมทำทีละ7 โลเลย
โอ้ 7 โล 6 โลนี่ถือว่าสุดยอดนะทำน้ำหนักเนี่ยแล้วไฟต่อไปเห็นลูกพี่บอกว่าช่องเจ็ดสี
7โลครับ ครับ ครับ
อยากเจอใครมากที่สุดเนี่ย สู้ไหมอันนี้ไอเคยต่อยกันยังฟอร์เรลี่เนี่ยเคยเจอยัง
ใคร เฟอร์รี่ก็ต่อยได้ครับสักร้อย
ไม่เคยชกกันยัง
ยังไม่ต่อยครับสัก140ก็ต่อยได้
40
ครับ
เอามึงทำได้เลยเนี่ย
ทำได้พี่ 140 139
เอาเราเป็นแชมป์ 147ไม่ใช่เหรอ
วันนั้นน้ำหนักปล่อยไปครับ
อ๋อน้ำหนักปล่อยขึ้นไปชกได้แชมป์อ๋อ
ครับ ครับถ้า 139 140ต่อยได้ครับเฟอร์รี่ครับผม
ต่อยได้อยู่ ฟอร์เรลี่นะแต่ก็น่าจะได้เนาะ
ได้ครับต่อยได้
นี่ตอนนี้ก็ยังไม่กลัวใครแล้วนี่เพราะว่าฟอร์มเราก็สดต่อยได้หมดเนาะ
ต่อยได้หมดครับ ครับให้มีอาการต่อยพอ
ขอให้มีรายการก็เลี้ยงหลายคน
คนเดียวพี่
<laughs> แต่เขาบอกว่าไอพี่ถามหน่อยที่ว่าคนอิสลามบางคนนี่เขาจะแบบว่ามีเมียได้หลายคนใช่ไหม
สี่คนครับ
4 คน
ครับผม
เรามีแล้วตอนนี้3
บ้าคนเดียวพี่
<laughs> เอาขอบคุณศิวกรนะครับก็ให้กำลังใจศิวกรด้วยนะครับถ้ามีคนติดตามก็ติดตามทางเฟซ
ขอบคุณครับ ครับ
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยครับศิวกรเกียรติชัยครับ
ภาษาไทยเข้าไปติดตามด้วยนะครับศิวกรเกียรติเจริญชัยนะครับให้ถามอีกทีนึงมาอยู่พีเคนี่กี่ปีแล้ว5 ปีได้ไหม
อยู่
4-5ปี
ไหนพี่ผมอยู่2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่า
ครับผม3 ปี
เฮ้ย
3
ใช่เหรอไม่ใช่ 3-4 ปีแล้วมั้ง
ประมาณ3 ปีครับพี่ครับผม
อ๋อมาอยู่3 ปีก็ได้เมียที่แถวๆนี้ก็เยอะเนาะ
พี่
ฝากเชียร์หน่อย <laughs> ฝากเชียร์ศิวกรด้วยนะครับ
สวัสดีครับ